อะไรที่มันเป็นเทรนด์มันเป็นกระแสเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็ตื่นตัวตามกระแสตามเทรนด์เนาะเทรนด์ของข้าวกข95ออกมาแรงๆไอตัวที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดก็คือผลผลิตต่อไร่ต่อตันสูงใช่ไหมเราก็กระโดดจับมับเลยในขณะที่เรากระโดดจับมับเนี่ยเราก็ไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยเรามีข้อมูลการเพาะปลูกที่เป็นข้อมูลเชิงวิชาการที่มันละเอียดมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ไม่สนไปตายเอาดาบหน้าชะตากรรมอันโหดร้ายนั่นก็ตกอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไม่มีลักไม่มีข้อมูลที่แน่นมากพอก็เลยกลายเป็นสิ่งคอรหาแล้วก็เป็นเรื่องสะเทือนใจที่ทุกคนตาบาปเลยว่าข้าวกข95ทำยักษ์ทำเย็นไม่ทำอีกแล้วไม่เอามาใส่ไร่ใส่หน้าอีกแล้วทุกคนก็โจษจันกันเลยวันนี้จะว่าปกป้องเหรอมันก็กึ่งๆนะเพื่อนๆนะก็กึ่งๆอ่ะไอเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับข้าวเพื่อนบ้านมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆจะทำข้าวพันธุ์ไหนก็ได้มันไม่ยากเลยง่ายง่ายโคตรๆเลยเพื่อนๆขอโทษนะที่ต้องใช้คำสุภาพแบบนี้นะง่ายง่ายมากๆเลยแต่เพื่อนๆต้องรู้2เรื่องนี้ให้ได้2เรื่องนี้คือเรื่องอะไร2เรื่องนี้คือเรื่องคันเร่งและเบรกผมเคยทดสอบเพื่อนๆหลังบ้านหลายคนนะหลายคนถามว่าคุณรู้ไหมว่าอะไรคือคันเร่งของการปลูกพืชเงียบกิ๊บแล้วผมถามว่าคุณรู้ไหมอะไรคือเบรกของการปลูกพืชเงียบกิ๊บถ้าคุณตอบ2เรื่องนี้ไม่ได้นะเพื่อนๆเอาเถอะไปทำอะไรก็มีปัญหาไปทำอะไรอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาครับคุณไม่เจอปัญหาอย่างหนึ่งคุณก็ต้องเจอปัญหาอย่างหนึ่งคุณต้องเข้าใจ2ช้อยนี้ให้ออกเลยว่าอะไรมันคืออะไรเราจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คันเร่งเนี่ยมันก็คือสารอาหารที่มันอยู่ในกลุ่มชักนำสูงอย่างไนโตรเจนอย่างเงี้ยอย่างไนโตรเจนตรงไนโตรเจนแฝงไนโตรเจนร่วมไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์อนินทรีย์หรือเคมีนะอันเนี้ยเป็นคันเร่งหมดเลยเพื่อนๆเป็นคันเร่งหมดเลยแล้วเบรกเนี่ยมันก็จะมีแคลเซียมมีโพแทสเซียมนะอันนี้ก็คือเบรกคือตัวชะลอใช้มากใช้พิษเวลามันก็กลายเป็นเบรกอ่ะเข้าใจเนี่ยเพื่อนๆต้องเข้าใจบทบาท2บทบาทนี้ให้ออกเลยท่องให้ขึ้นใจเลยเรื่องเนี่ยแล้วคุณเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตตลอดอายุคุณเลย N คือตัวเร่งเร่งมากเท่าไรก็ไปเท่านั้นเร่งมากเท่าไรก็ไปเท่านั้นใส่มากเท่าไรก็เร่งเท่านั้นแล้วในยามที่มันอยู่ในสภาวะคับขันนะเพื่อนๆหัวเลี้ยวหัวต่อเงี้ยอยู่ในสภาวะโค้งแหกจะแหกจะอยู่ในสภาวะช่วงเข้าโค้งเนี่ยเราเร่งเป็นอย่างเดียวอ่ะเพื่อนๆเราไม่รู้จักเบรกไงใส่ไปปุ๊บเกินดีเจินปุ๊บนู่นหลุดโค้งเลยปัญหาสิถูกปะไอ้คำว่าหลุดโค้งคืออะไรไอ้คำว่าแหกโค้งคืออะไรไอ้คำว่าหลุดโค้งแหกโค้งเนี่ยมันก็คืออย่างกรณีข้าวที่มันงามเกินเราเบรกมันไม่ได้มันก็เกิดปัญหาโรคเกิดปัญหาแมลงเกิดปัญหาเชื้อราเข้าใจปะล่ะอันเนี้ยคือความหมายแล้วเบรกเนี่ยใช้ตอนไหนเบรกก็ใช้ตอนที่มันรถมันวิ่งด้วยความเร็วสูงนั่นหมายความว่าพืชมันงามมากงามเกินเราก็จะใช้เบรกในตอนนี้เห็นปะคุณปลูกพืชคุณไม่รู้จัก2เรื่องนี้นะเพื่อนๆมีเท่าไรคุณก็เกมเอาเหอะแล้วมีเท่าไรคุณหมดหน้าตักนะจำให้ขึ้นใจเลยนะ2เรื่องนี้เบรกคือแคลเซียมโพแทสเซียมย้อนกลับมาถึงเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆไอ้เรื่องข้าวกข95ที่ว่ามันปัญหามันเยอะมันเยอะมันเยอะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ปัญหาเยอะหรอกเราไม่รู้จักเขา เราไม่รู้จักเขาแล้วเราก็ปลูกมั่วๆยอมรับมาตรงๆเลยว่าเราปลูกมั่วๆจริงไหมเราก็ไปเอาความเคยชินของเราอะเราไม่ได้เอาหลักวิชาการมาจัดการพืชอะเราไม่ได้เอาหลักเชิงวิจัยมาจัดการไงมั่วไซไอ้นั่นไซไอ้นี่ฉีดไอ้นั่นฉีดไอ้นี่ปัญหาก็108เลยมันก็ทำให้ต้นข้าวเกิดปัญหาตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งแต่ 15-20 วันนี้ก็ปัญหาก็มาแล้วเราไม่รู้จักวิธีการจัดการที่ถูกต้องไงเราก็ไปโทษว่าข้าวมันอ่อนแอมันไม่ดีนู่นดีนี่ไม่จริงหรอกเพื่อนๆเชื่อไหมต่อให้คุณไม่ได้ทำ95นะให้คุณกระโดดไปทำ89 79 41 49 43คุณก็เจอปัญหาแบบนี้เพราะอะไรเชื่อไหมว่าแต่ละสายพันธุ์ที่คุณทำแล้วทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วก็เปลี่ยนทำแล้วก็เปลี่ยนมันไม่มีความชำนาญในเฉพาะมันไม่มีความชำนาญเฉพาะสายพันธุ์เป็นพิเศษพอมันไม่มีความชำนาญแล้วก็ไม่มีความรู้เฉพาะก็ไม่รู้อัตลักษณ์เฉพาะพอไม่รู้อัตลักษณ์เฉพาะคุณก็ control เขาไม่ได้แล้วปัญหามันก็เกิดทุกสายพันธุ์เลยต่อให้คุณเก่งเคยฟลุกพันธุ์ไหนแล้วคุณกลับไปทำพันธุ์นั้นไม่มีอะไรเป็นหลักการันตีเลยว่าคุณกลับไปทำพันธุ์เดิมแล้วมันจะได้เหมือนเดิมไม่มีครับไม่มีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ ออกมาสะท้อนให้ทุกคนเห็นนะว่าอย่าไปโจษจันอย่างนั้นเลยเพื่อนๆมันไม่ดีหรอกก็วันนี้เรารู้แล้วว่าเราพลาดอย่างเนี้ยเราก็เอาบทเรียนที่แย่ๆของเราอะที่เราเจอกับสถานการณ์เนี่ยเอาไปปรับปรุงแล้วก็ทำอยู่สายพันธุ์นั่นแหละเพื่อนๆทำต่อไปทำจนกว่าเราจะเก่งจนเราทำจนกว่าเราจะชำนาญไม่ต้องนานหรอกเพื่อนๆถ้าเราจะรู้จักนิสัยเขาจริงๆอ่ะ1 ปี 3 ไตรมาสเนี่ยเพื่อนๆรู้เรื่องเลยแล้วเพื่อนๆจะถึงบางอ้อเลยเนื้อหาที่ผมพูดมาตั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ต้นอ่ะพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เท้าไปถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งผมได้ challenge กับทางกลุ่มของพี่เก๋ที่อยู่พานกระต่ายอ่ะที่เป็นรอยต่อสุโขทัยกับกำแพงเพชรอ่ะนะก็บอกไว้ว่าเนี่ยในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวจะให้ลง95ในกลุ่มเนี่ยในเครือข่ายเนี่ยลงให้หมดเลยให้ปลูก95แล้วให้ปลูก95เนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็น backup เลยจะคอยจับมือทำตั้งแต่แบบมึงเตรียมเทือกมึงใส่ปุ๋ยมึงฉีดยาคุมมึงใส่น้ำมึง control น้ำมึง control สารมึง control ปุ๋ยอะไรยังไงนี่เดี๋ยวจะเอาแบบบังคับให้อยู่ในซองเลยเราต้องเดินในกรอบเนี้ยคือผมอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าไอ้ที่เราไปโจษจันว่าข้าวมันอ่อนแออ่อนแอน่ะมันอ่อนแอจากข้าวหรือมันอ่อนแอจากประสบการณ์เราที่มันอ่อนแอก็จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นวันที่เราปากดีได้อย่างนี้นะเพื่อนๆเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาเนื้อตัวเราก็มีแต่บาดแผลมาพอสมควรแหละเราถึงมาปากดีกับเพื่อนๆได้แบบนี้นะไอ้วันที่เราแบบ50-50 อ่ะกับสังคมกับโลกที่มันโหดร้ายกับชีวิตเราในการทำเกษตรอ่ะเราก็คงไม่กล้ามาปากดีกับเพื่อนๆอย่างนี้หรอกมันก็สมบุกสมบันพอตัวแหละเพื่อนๆที่กล้ารับปากกล้า challenge กับเพื่อนๆเนี่ยในกลุ่มเครือข่ายตรงเนี้ยว่าเราจะช่วยให้เขาจนได้เก็บผลผลิตเลยนะในส่วนตรงนี้ก็รอนิดนึงนะพี่เก๋เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะผมฝากไว้นะรอนิดนึงนะเกี่ยวแล้วอ่ะในชุดของแกในทีมของแกเราเจอกันแน่รับประกันเลยว่าผมอ่ะกัดไม่ปล่อยเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่ตาต่อตาฟันต่อฟันเจอกันแน่ไม่มีคำว่าอ๋อมไม่มีคำว่ายอมไม่มีคำว่าสงสารเดี๋ยวเรารู้เรื่องกันฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสักแค่ไหนว่า95เนี่ยมันยักที่เข้าหรือมันยักที่คนเดี๋ยวฉันรู้คำตอบเร็วๆนี่แหละเพราะว่าของแกก็ใกล้จะเกี่ยวกันละเดี๋ยวก็คงจะลงมือใกล้ๆเคียงกันแหละก็ว่ากันไปตามบทบาทนะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเรียนรู้ไปด้วยเช่นอยู่ห่างๆแล้วไม่ได้มีเวลามา meeting มาคุยกันในช่วงเวลาที่ผมเข้า ตรวจงานในโซนบ้านพี่เก๋นะก็อาศัยการเรียนรู้จากพวกพี่ๆเขาได้ครับเพราะว่าผมจะถ่ายทอดตรงๆเลยตรงนั้นน่ะได้เต็มๆได้ตรงๆเลยโดยที่แบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีเลี้ยงดูปูเสือนะครับเรื่องนี้ทำจากใจทำจากศรัทธาจริงๆแล้วก็ทำจากปฏิฐานที่ตัวเองตั้งไว้จริงๆคือครั้งหนึ่งก็เคยอะไรก็ไผ่ล้อมไผ่ล้อมไผ่ล้อมใช่ไหมกับอุดิตตอนนี้ก็ย้ายแล้วครับทางโซนไผ่ล้อมนี่เก่งละสอนยากละตอนนั้นเก่งบอกอะไรก็รู้ทันไปสมมติละทีนี้ก็เราก็ไปหาในจุดที่ด้อยที่รอความช่วยเหลือก็บังเอิญมาเจอไม่ไกลบ้านมากก็เอาอ่ะถ้างั้นเราก็ยึดตรงเนี่ยโซนตรงบ้านพี่เก๋ทางผ่านกระต่ายทางบ้านถ้าผมจำชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นบ้านหนองจิกไหมหนองจิกหรืออะไรนี่แหละถ้าผมพูดชื่อผิดขอโทษด้วยนะประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวรู้เรื่องกระเบื้องเล่ากันนะโซนตรงนั้นว่า95นี่เนี่ยมันยากจริงหรือมันแค่มโนแล้วในโซนบ้านอื่นนะบ้านอื่นเขตอื่นที่ผมไม่ได้ไปเยี่ยมไปหาหรืออะไรก็ตามแต่นะก็ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยอาศัยการเรียนรู้กับเพื่อนๆทางคอนเทนต์หรือทางที่มันเขาได้รับการถ่ายทอดตรงๆจากผมเนี่ยก็อาศัยการเรียนรู้ไปกับพวกเขาได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าความรู้ที่เขาได้เขาก็ได้ไปฟรีๆเขาก็ไม่ได้ซื้อได้หาไม่ได้เสียเงินแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็พร้อมจะให้แต่ปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยที่เรามักจะเจอกันเป็นประจำเนี่ยคือชาวนาโดยเฉพาะคนกึ๋งๆอายุครึ่งๆค่อนๆนะค่อนข้างจะ เซนซิทีฟสูงแล้วก็อีโก้สูงค่อนข้างที่จะเป็นเอกเทศในความคิดของตัวเองว่ากูแน่กูเก่งกูเจ๋งกูสุดอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงคนกลุ่มนี้แต่ก็ ไม่ใช่เป้าหมายหลักของผมเป้าหมายหลักของผมก็คือต้องการปั้นเด็กรุ่นใหม่ๆที่เป็นวัยรุ่นกลุ่มใหม่ๆให้เข้ามามีบทบาทสำคัญให้เข้ามาเป็นกำลังที่สำคัญในการพัฒนาภาคเกษตรของเราอย่างยั่งยืนนี่คือ mindset ที่สำคัญของผมเลยคอยติดตามดูเพื่อนๆแล้วเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยผมก็จะลงไว้ใน playlist ของกลุ่มคนกำแพงเพชรนะครับลองไปหาดูเอาถ้าเพื่อนๆติดตามผมทาง YouTube นะก็จะได้เห็นเป็นซีรีส์ต่อเนื่องต่อเนื่องทำตั้งแต่เรื่องของการขั้นของการเตรียมแปลงขั้นของการฉีดสารขั้นของการอะไรใส่ปุ๋ยใส่น้ำเงี้ยเราก็จะตามกันเป็น step จิกกันแบบไม่ปล่อยเลยผมเอาแบบพิทบูเลยเพื่อนๆกัดแล้วล็อกเลยจะไปสะบัดก็นู่นแหละตอนที่ได้ผลผลิตสุดนั่นแหละจะรู้ผลสำลิดกันก็ลองติดตามดูก็แล้วกันเพื่อนๆนะสาระความรู้ของโซนกำแพงเพชรกับข้าวพันธุ์กข95ว่ามืออาชีพเขาทำกันแบบไหนฝากไว้ด้วยครับ